กาวะอีอา วะปะเอืออาโออี อีเจ อุตาอุมปะอโอปะอาออูอีปี อาอีอาอ เอีย
จงเรียง
อูเอีย
ลำดับ
ตับปะ
เหตุการณ์
เออา
โดยใส่
อูไอ
หมายเลข
ปะไอ
1 ถึง 5
เออูอา
ในกรอบ
ไอโอ
และเขียน
เอีย
เรื่อง
เอือตา
ลำดับ
ตับปะ
เหตุการณ์
อีอา
พร้อมทั้ง
โออา
ตอบคำถาม
โอตับปะ อ
นกกาเหว่า
โออาเอา
นกกาเหว่า
โออาเอา
ออกไข่
โอไอ
ไว้ใน
หัวใจ
รังกา
อาอา
แม่กา
แม่อา
ฟักไข่
อะไอ
จนเป็น
อุเบ
ลูกนก
อุโออะอา
และลัก
เออะ ไว
คิดว่า
อิวาเปอุ
ของตน
โอโอ
แม่กา
เบอาอา
คาบ
อา
คาบ
ครับ
เอาเหยื่อ
เอาเอีย
มาป้อน
บาบอ
ลูกนก
อุโอ
แม่กา
เบอา
พาลูก
อาอู
ไปสอน
ไปอ
บิน
อีเออาอี
นายพราน
อาอา
จะยิง
อะอีเบอาตับ ไปตับอาอา เอีย
เรื่อง
เอือ
ลำดับ
ตับอา
เหตุการณ์
อีอา
จาก
อา
แผนผัง
เออับ
เรียงลำดับ
เอือตับอะ
เหตุการณ์
เออา อโออา
นกกาเหว่า
โออาเอา โอไต
ไว้
ไว้
ใน
ไอ
รังกา
อะอา อเบอา
ฟักไข่
อะไอ
จนเป็น
อุเบ
ลูกนก
อุโอเอะอะ วะอีวา เบอูอ อ
ตน
โอ อาเบอา อา อะ
คาบ
อา
คาบ
อาเอา
เหยื่อ
เรือ ปาออู
ป้อนลูก
อี เบอา
พาลูก
อาอูไป
สอนบิน
โอมิ เอ อาอี
หากิน
อาอี อา
นายพราน
อาอาอาอี เบอาอับ ไปอับอาอาออูอา